สวัสดีครับ วันนี้เรามาสอนวิธีการ cupping นะคือการประเมินคุณภาพกาแฟเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยเราต้องมีถ้วย cupping นะครับ นี่จะอยู่ที่ขนาดประมาณ 200 ml ต่อไปจะเป็นช้อน cupping มีสัก 2 อันนะ เพราะว่าเวลาเราเกลี่ยผิวกาแฟเนี่ยต้องใช้ 2 อันนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือกาแฟของเราสำหรับการประเมินคุณภาพ เราอยากใช้กาแฟตัวไหนประเมินคุณภาพก็ใช้กาแฟตัวนั้น แล้วก็ตาชั่งเอาไว้วัดว่าเราเทน้ำได้ครบถึง 200 ml หรือยัง ขั้นตอนแรกเราต้องบดกาแฟก่อนนะครับ การบดกาแฟเนี่ยเราต้องบดอยู่ที่ประมาณ 800 ไมครอนตามโปรโตคอลของ SCA นะอยู่นั้นมันก็จะประมาณแบบน้ำตาลทรายขาวประมาณนี้เนาะใช้กาแฟ 11 กรัมนะครับ เราจะชั่งกาแฟก่อนนะ แล้วเราก็จะไปบดชึบบดเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากบดแล้วนะครับ เราจะทำการดมผงแห้งก่อนนะ ก็คือเรียกว่า fragrance เนาะ เราจะดมว่ามันกลิ่นและรสชาติตอนแห้งเนี่ยมันเป็นยังไงนะ หลังจากเราดม fragrance เสร็จนะครับ เราก็จะใช้น้ำร้อน ตามโปรโตคอลเราจะอยู่ที่ประมาณ 93 องศาบวกลบไม่เกิน 2 องศานะ เราก็จะเทไปอยู่ที่ 200 ml นะพยายามเทให้ผงกาแฟมันท่วมน้ำหมดนะครับผม ระหว่างที่เราเทน้ำเนี่ยเราก็จะทำการดมอโรมาเนาะ เมื่อกี้เป็นผงแห้งก็คือ fragrance ต่อไปผงเปียกเราเรียกว่าอโรมานะครับ เราก็จะดมอีกรอบนะ เราจะรอ 4 นาที แล้วเราจะมาทำการเบรกกาแฟกัน 4 นาทีแล้วเราจะมาทำการเบรกกันดีกว่า เบรกจะเลือกได้นะว่าจะเบรกตรงไปหน้าหน้า 3 ที หรือว่าเบรกแล้ววน 3 ทีนะ คราวนี้ผมจะเบรกแบบวนนะครับระหว่างเบรกเราก็จะสูดอโรมานะครับที่เกิดจากการเปิดผิวกาแฟขึ้นมานะพอดมเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการ skim นะฮะก็คือการกวาดผิวกาแฟที่อยู่ด้านบนของถ้วย cupping ออกให้หมดนะเพื่อง่ายต่อการชิมนะ และหลังจากนี้เนี่ยเราจะรอประมาณ 8-10 นาที เพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันอยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะสามารถที่จะชิมได้และไม่ลวกปากนะจ๊ะ ซึ่งการประเมินเนี่ยเราต้องประเมินตั้งแต่ร้อนอุ่นเย็นเนาะเพื่อดูว่ารสชาติมันประมาณไหน มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ประเมินตั้งแต่ flavor after taste รวมถึง acidity sweetness แล้วก็ mouth feel ด้วยนะ ว่าแบบมันดีมากน้อยแค่ไหน และความ intensity มันมากน้อยแค่ไหนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ หลักการการ cupping ไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับใครเนี่ยอยากไปลองทำก็ลองไปทำตามกันดูนะ ส่วนสงสัยตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์มาสอบถามก็ได้แล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้นะครับไปละไป cupping ต่อก่อน